สี่สี่กับ มันออกสี่สี่กับสี่หก
เออ ออกมาสอบเกิดน้องโอมกับ
ว้าวุ่นเลย
อายุป้า
เออ
มีคนบอกว่าทำไมไม่หวยออกสองแปดแปดมันไม่ใช่อ่ะ ตรวจสำนักไหนมาเนี่ย
อย่านี่อย่านี่
คนละงวด คนละงวด
เก็บไปดิ นี่เป็นไง
พักเที่ยงเลยจ้า
เออ
อืม
สายตรงสายตรง สายตรง
พักเที่ยงเลยครับ ครับรถปูนว่างไหมครับถ้าว่างก็โหลดได้เลยนะครับ
เออ ไอ้
เราสั่งปูนนะดูดูท่านอนสั่งปูน
ครับครับประมาณกี่โมงครับ
ดูป้าป้า
สิ
อ่า
ป้า
ไม่ธรรมดา
ได้ได้
หืม
เลยไม่ธรรมดาเลย
ป้าดู ดูท่าทำคุณ
ฮะ
ไม่ได้คนที่แบบ
เมื่อกี้ตัดพ้ออยู่หวยไม่ออกสองแปดแปด
ตัดอ๋ออยู่กี่นี่
ครับผมใช่ครับใช่
อย่าไปพูดถึงมันมาก
ทำไมอ่ะ
ปล่อยมันไป
ครับครับ
เห็นไหมมันไม่เกี่ยวข้องกับเราไอ้เลขนี้นะ
เออ
อืม
อย่าพูดถึงบ่อย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวงานเข้า
ว้าวุ่นเลยเรา
ทำไมทำไมอ่ะ
มีคนบอกว่าหวยออกสองแปดแปด ว่ามันออกสี่สี่นี่
สงสัยลืมกลับ
เราก็ซื้อ ไอ้เราก็ซื้อเก้าเก้า
ลืมกลับ
ที่ไหนได้มายุเมียตัวเอง
ลืมกลับไปซื้อกลับอ่ะ
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
มันไม่ได้ลืมกลับหรอกมันถูกเขาเลย
ลืม ลืมกลับไปซื้อไหม
ลืมกลับไปซื้อ
จ้าโทรมาแล้วจ้า ครับ
ท้ายทรงไทยอะครับ มาตั้งให้เพื่อน
ถ้าป้าซื้อด้วยได้ไหมครับเป็นรอบหน้ารอบหน้า
อย่าอย่าครับอย่าขอร้องครับอย่าขอร้องอย่าซื้อด้วยเลย
ฮะ งวดเมื่อกี้นี่ก็ไม่ให้ซื้อไหวไหมล่ะ
ป้าจะอดใจไหวไหมล่ะ
ป้าซื้อแล้วมันจะเคลื่อน
ฮะ
ซื้อสี่สามออกสี่สองอย่างเงี้ยอย่าให้ป้าซื้อด้วยอย่าให้ป้ารู้
จะให้ป้ารู้
ป้ารู้ไม่ได้เลย
จะทำคลิปไหม
ฮะ
จะทำคลิปไลฟ์สดไหม
ไลฟ์
อ่าแล้วจะไม่รู้ได้ไงอ่ะ
พี่ที
ฮะ
ถ้างวดหน้าออกสองแปดห้านี่เมาเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เลเซอร์เลเซอร์
แล้วมันมันโถ่เอ้ย
เลเซอร์ตรงนั้นน่ะ
โอเคกัน
เรียบร้อย
งาน
เลเซอร์ค่ะนู่นไงลูกนู่นไงเลเซอร์เห็นไหมอยู่ข้างหนูนี่นี่ตัวหนูนี่
ถามว่า
เร็วเร็ว
นี่ตัวหนูนี่นี่
เดี๋ยวจะรองเท้าด้วยนะแต่ว่า
เยอะ
น้าตังดู
ก็ไปความ
เอาไปขีดใช่ไหม
แปด
ปากกาขีดไหมนะ
น้าตังดูหน้าบอนาทีดิ
คุยกับอ่า
กางเกงไม่ใส่ดีลูก
ชาวบ้าน บรรยากาศ การทำบุญนะ
อุ้ย เข้ากันอยู่เองแต่น้องน้ำตัง
เลยมันมีคนขี่ด้วยกันเลยบาน
เจ้าพ่อมาดูนะ เจ้าพ่อมาดู
เอา ไปขี่แต่แม่เฮ้ย
เคยลงจริงอยู่
โอ้ยปากกาแดงมาใส่วะ โยนออกไปใส่แล้วปากกาแดงน่ะ
นี่ของใคร เจ้าพ่อมาดูนะ
คุณบอกฮู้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 อยู่แป๊บเห็นมันกันแน่มาเห็นอะไรแวบๆนั่นนั่นนั่น
อะไร
เห็นแต่หลังมุมมุมมุมอยู่นะครับแป๊บที่วิธีสี่หนน่ะ
อย่าโชว์พุงลูกปิดพุง
อ่านเห็นบ่
โยมเข้าด้วยตัวเองแต่ไม่ถูก
ดูดูดูนะ
แม่นบ่มืด
กลับบ้านมะนาวเลยวันนี้ไอ พ่อโทรมาตามแล้ว
เสา
ทำไมถึงไม่ซื้อล่ะคะ
กลับไปดูน้อง
กลับไปดูน้อง
เสาเสา
วาสนาไม่มี
เอาหู อยู่น้ำกันนะแม่หูเท่านะ
วันนี้เฮลั่นนะพี่นาทีกลับแล้วนะ
โอ้
อย่าเอาหูหนี
อย่าหูหนีไหม
ตื่นสายครับตื่นสาย ใช่ละ
นับตัง
เบิ่งบ่เอา
นับตังเหนื่อยไหมคะ
ก็เห็นไง
ครับ
ไม่ไร
กล้องมันไปไหนไม่รู้
บ่าว
ลงได้ครับลงได้ครับ
หวยเจ้าบอกเห็นสี่สามหก
เพราะว่าท่านผู้การอนุญาต
โอ้ จะขี่ใส่หนังรอบเด้อ เสาเสา เฮ็ดดีๆได้ป้าให้มึงได้เต๋อเฮ็ด มักง่ายมึงถ่ายเฮ็ดไปก็จะเมียนเฮียนมึงเท้าแบบนี้ละเธอนาน
อืม
ยี่ขีด
ทำเอ็ดดีๆแม่เฮ้ย
ยี่ขีดเล่นๆแบบนี้ละ
ระดับสายตาปานนี่
โอ้ย เด้งขึ้นเด้งลงอยู่เส้นก็ได้
ไปใช่ละ
วัดระดับจับระดับ
ขีดไว้แล้วจะดึงระยะลงขีดสั้นๆตัวนั้นอย่าขีดเยอะมันเลอะ
ไม่ใช่ขีดปูนหรอ ฮะ เอาเอาไอ้มือผมลองคิดก่อน
มาสับคุณ
ลงแล้วต้องมาดูตามเฮ้ย เฮ้ย
ลงครับลงครับ
ท้องทางท้องทาง
นั่นไงหลุดแล้ว
เฮ้ ย
เล่นด้วยเล่นด้วย
เล่นด้วยด้วย
นี่นี่นี่ขาสอง
ตัง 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 มานี่นะหน้ามานี่
จะพอประดู
เจ้าพ่อก็ดูได้
เมื่อวานเมื่อวานบอก
เลี่ยมเสาน้ำนี่
ให้อยู่นิ่งๆห้านาทีโอ้โหไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรอ
อยู่ไม่ได้
เหมือนเชพัดอะเหมือน
เหมือนเหมือนมาก
เหมือนเชพัดเลย
มาบอนี่
เหมือนกันเลยอะ
พี่บอบอพี่บอที่ไม่
เชพัดก็อยู่ไม่นิ่งเลย
ออกท่านนี่โอ้ยมันเกะกาเด้
เด็กฉลาด
พี่พี่ทั้งหน้าพี่
นี่นี่นี่ เออ
อันนี้ก็จะพ่อต้องใช้จะพ่อเข่าว่าท่านออกอยู่นี่ก็ได้
พ่อจ้ะ
เป็นเพอเวอร์เพเบ้อยู่นี่
โอ้ยเห็นดากใครวะ
อ่า
แอนนี่ดากใค้รดากใครเลยน่ะ
โอ ซอยเนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้ดู
จ้า
ดักเพื่อน
เต๋อขี้ดองให้เต๋อ
อ่า
ที่บอกไง
อืม
กลัวไหมนะตังกลัวไหม
ขีดมันนี่มันไปสองเลย
อืม ดู
เทปูน
เอาเจือเสือกดึงเอาไปครับ
เอาจนอ้อมเลยบ่
ไหน
เอาเสือกเอ็นดึงใส่เสาบ่ ดึงตอกมุดเอาเลย
มันต้องเฮ็ดมุดเด้ต้องเอาไม้ไผ่มาเหลาให้มุด
เออเอา
ที่ขีดสีแดงๆนี้นะคะก็คือเทปูน
ตอกเล็กเอาอะไรดอกก็เลยตัดเล็กเอา
เทปูนนะคะก็จะเทให้ถึงเสมอนะคะ
เอาจิ้มตัดเล็กเอาหูเตาเลย เอาใส่เอ็นมาดึงดีกว่า
ให้ติดกันตรงนี้เลยนะคะ
แม่นครับ
อ่า ดึงใส่เสา จ้า
ทางดูติดอีกไหม
ขอขมา
ที่ดีดเข้าตากันนะป้ายก็ได้
ปั๊บเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย โอ้โห เขาก็เฮ็ดเป็นจีบเลยน้ำตัง
อืม
ไว้หน้าแม่เท่าเนี่ย ก็ได้เอากระเบื้องกระเบื้องแดงที่เหลือน่ะไปใส่มุมนั่นนั่นน่ะ แบบนั้นน่ะยัดไว้อย่าง เย็น
นับตั้งยังไม่รู้เขาเกลี่ยทรายเลย
นะ
นู่นกระเบื้องเนี่ยยี่นี่
นะ
โอ้
เอาไปใส่มุมนู้นมันไม่เต็มนะระวังตกหลุมรักนะตรงนี้
ตกหลุมนะตกหลุมตกหลุม
เขาจะเขามีแต่ตกหลุมรักอันนี้ตกหลุมขี้นะลูก แน่หนูอย่าบังสิ ขาหน้าตังบังเนี่ย
เขายิ้ม
ใส่ม่องไหนลุง
ฮะ
กั้นไง
โอ้ยพ่อบอกยังก็ลูกก็ซื้อยังก็สู
โฟโต้
โฟโต้โฟโต้
โฟโต้
พ่อบอกโฟโต้เอ้ยมาหมองไหนมันนี่สงสัยเลยเอาไว้หมองไหนไว้หมองใดบ่นี่
โฟโต้
มองนี้บ่
พี่แอนเอาไว้ตรงไหนไปไปไปช่วยพ่อบอกออโต้ช่วยแน่น่ะ
สง สงสัยได้กันยอดโฮมโตโต้
โฟโต้โฟโต้
โฟโต้
อ้าวหรือว่ามันโตโต้
นี่ไง
ป้าวิวจะขี่รถใครไป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่ใส่ตรงนู้นน่ะตรงโอ้น่ะที่มันไม่พอไม่ถึงใช่ไหม
ป้าวิวจะขี่รถใครไป
โอ้นี่ไงผมก็ใส่ถูกที่
ป้าวิวป้าวิวจะไป
ใส่ข้างนอกก็ได้ชิดข้างนอกน่ะเห็นไหมนะลุงทำยังไงตรงฝั่งนั้นไม่ต้องไม่น่าถาม
จะก่อนป้าวิว จะขี่รถใครไป ขี่รถใครไป
ตรงนั้นมันได้แล้วพี่แอน นั่นน่ะเห็นไหมฝั่งนั้นฝั่งแอร์ทำแบบไหนใส่ข้างนอกถูกแล้ว
นี่นะ นั่นน่ะ
ให้มันแนบกับแบบน่ะ
เออ นี่นี่นี่
พี่นุชิดใน มืดไม่มี
เอาเอาอันนี้ออกเอาอันนี้ออก
วิวลบออกในวิวโอ้ยเนาะ
เดี๋ยวพี่เอาอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวพี่จะเอาดินออกก่อน
ลบอยู่เด้นี่
เอาเขาให้อ้อแอนโทรหาบอก
ไปไปทางอื่นมาเนี่ยไปผู้ผู้เข้าไปทางไปผู้เข้าไปทางประตูงั้นมาเนี่ย
ให้ข่าวด่วนบอก เดี๋ยว
ไม่นิ่งเลย
อยู่นิ่งๆนะตั้งอยู่นิ่งๆป้าเหนื่อยแล้ว
เล็ก เป็นมาไปเล็กนี่
อยู่กับย่าเด้ย่าเขาพูดเก่ง
นี่เล็กนี่
ย่าน้ำตัง เด็กสลาดนะลูกเนาะ
อืม
เห็นผู้บ่าวก็เขินเขินมือเศร้า
อืม
หยุดเป็น
อืม เห็นวันน้าตังผู้บ่าวนะไปที่เลยแล้วไปนอนเย็นหรอบ่
เชื้อแมลง เชื้อแมลงเชื้อแมลง ที่เสา
รุ่นนี้ครู
มาลามาเลย
ครูอนุบาลอยากลาออก
ใช่
เจอรุ่นนี้ลูกไอ้ครูอนุบาลอยากลาออก